ฮัลโหล ไหนไปยังเนาะ สวัสดีค่ะ มาเทสไลฟ์นะสิบห้านาที แบบว่าเขินๆนิดนึงเปิดไมค์ครั้งแรก <laughs> ช่วยด้วย ไม่รู้ว่าเสียง เอ่ออะไรดังไปเบาไปก็บอกกันได้ครับ แก้ให้อีกทีนะ เจ็ดแปดนะ สักครู่นะ เออได้ยินไหมเนี่ย เออสักครู่นะเราแป๊บนึง ด้วยอะ เสียงมันน่าจะแปลกๆหรือเปล่า เอาวันนี้มา เดี๋ยววันนี้จะมาแบบเอ่อเคลียร์ quest ประจำวันเคลียร์เรซินอะไรนิดหน่อยเนาะ พอมา test live ด้วยอาจจะไม่ได้นานมาก สวัสดีคนมาใหม่ด้วยนะ ถ้าใครมาก็ทักทายกันได้ครับ เดี๋ยว เริ่มเลยดีกว่า ก็จะ <laughs> เขินๆนิดนึงเพราะว่าไม่เคยเปิดไมค์เลย แต่ก็ไม่รู้จะมีคนมาดูหรือเปล่าเนาะ ไม่รู้เลสซิ่นลืมดูเลสซิ่นเลยเมื่อกี้เดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวค่อยดูอีกทีตอนทำ quest เสร็จแล้วกันเสียงเมาส์น่าจะเข้าเยอะหรือเปล่านะเต้ทำอะไรไม่ได้อ่านเลยเนี่ยละอ่านมาล่าสุดหรออ่าเสร็จละอืมละก็ทำทำ quest วิ่งแหละอันนี้ชิบฉีกแล้วกันรีบสุดๆไม่ทันชิบอย่าเดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์ว่าจะไปเปิดกาชาน้องมรณีหน่อยไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมก็เปิดไประยะหนึ่งแล้วประมาณไลฟ์แล้วน้องอาจจะออกก็ได้ตอนนี้ไม่กี่นาทีแล้วเนาะค่ะสวัสดีผมคนที่อยู่ตรงนั้นค่ะเสียงมันไอ้นี่หน่อยนะมัน
Be sanctified.
Settle down. Fuck.
Oz revealed.
Let's light it up! Teamwork is
Yeah. Yeah.
เดี๋ยวนะรอรอน้องตี
Fuck. Hmm.
ขอไปหนึ่งที่
Stabilize.
By royal de-
Bow your head. Ha! No rest for the wicked.
Midnight.
Huh?
Silence! Let the mighty be humbled. Hmm.
Up.
Gather!
Huh. Everybody stand back!
แต่เพลงนับนานสนุกมากเลยนะชอบอืมแต่เพิ่งเห็นว่ามันบังชอบสองนาทีนาทีได้อีกรอบเลยนะแต่คิดว่าเดี๋ยวค่อยไปกดกาชาแล้วกันเนาะอีกรอบไหมอ่ะสองรอบไม่ใช่
Stabilize! This is order.
Huh?
Wings of darkness. Come.
Bow your head.
I summon thee.
เพราะว่าเสียงคลิปเมาส์มันน่าจะดังมากแน่เลย
Silence!
<laughs> ช่วยด้วยขอไปด้วยค่ะเดี๋ยว
Gather!
Huh?
ทำไม
Ha! Ta!
The tides beckon.
โอ้ นี่เลยตรงนี้ตรงนี้ อ่า ที่ฐาน ประมาณนี้ เชียบประวัติ ประมาณก็สิบสอง สองโล น่าจะ แต่ก็ ห้าสิบสอง กดไปสิบโล สิบสองโล อ้าไม่ออก ได้คาชิน่าไหม จริงๆได้น้องไปแล้วนะคาชิน่า อ้าได้น้องมาเพิ่มไป อืม ชิน่า ได้อะไร ไม่มีแล้วไง สาม ออก ต่อ สี่ หกสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ไม่ออก สิบแปด ออก